คาถาขอลาภจากพระอุปคุตสวดแล้วพุทธคุณสูง
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงพระคาถาขอโชคลาภจากพระอุปคุตนะครับ พระคาถานี้เป็นพระคาถาที่แรงมากแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับสวดแล้ว เห็นผลค่อนข้างเร็วมากๆนะครับ แต่ ที่สำคัญเนี่ยคนที่สวดคาถาบทนี้นะครับ จะต้อง เป็นผู้ที่มีศีลธรรมนะครับ แล้วก็ประกอบอาชีพที่เป็นสัมมาอาชีพเท่านั้นนะครับ ไม่เหมาะกับคนที่ สายเทาหรือสายดำนะครับคาถาขอลาภจากพระอุปคุตเนี่ยผมต้องบอกวิธีการสวดก่อนเลยคือเหมาะกับคนที่เป็นสายขาวเท่านั้นนะครับ ไม่เหมาะกับคนทำอาชีพสายเทาหรือสายดำนะครับ เพราะว่าคาถาบทนี้ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ใครคิดจะสวดเนี่ยก็เช็คให้ดีก่อนว่าเราทำอาชีพสายขาวหรือเปล่า นะครับ ก็พระอุปคุตเนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีอิทธิฤทธิ์มากนะครับ ท่านเนี่ยอยู่ที่สะดือทะเลนะครับ ก็ในอดีตเนี่ยท่านก็เคยปราบพญามารได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ท่านเป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์ทรงอภิญญานะครับ และที่สำคัญเนี่ย ตามหลักความเชื่อเนี่ยว่ากันว่า หากใครได้ใส่บาตรพระอุปคุตเนี่ยก็จะได้บุญและอานิสงส์มหาศาลนะครับ ว่ากันว่าพระอุปคุตเนี่ยจะขึ้นมาโปรดผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคนดีพอสมควรนะครับ ในคืน ในวันพุธขออภัยนะครับในวันพุธขึ้น 15 ค่ำนะครับ ก็ถ้าใครเป็นคนดีมีศีลธรรมเนี่ยท่านก็จะมาให้ใส่บาตรมาโปรดคนคนนั้นนะครับ ก็มาพูดถึงคาถาเลยให้ตั้งนะโม3จบก่อนเหมือนเดิมนะครับนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จากนั้นเนี่ยก็ให้คุณตั้งจิตระลึกนึกถึงพระอุปคุตสักครู่นะครับ แล้วก็สวดตามดังต่อไปนี้ มหาอุปคุต จะ มหาลาโภ พุทโธลาพัง สัพเพชนา พหูชนา ราชาปุริโส อิทิโยมานัง นะโม โจลา เมตตา จิตตัง เอหิ จิตตัง จิตตัง ปิยังมะมะ สะเทวกัง สะพรหมกัง มนุสสานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม เอหิ จิตติ จิตตัง พันธนัง อุป คุตโต จะ มหาเถโร พุทธ สาวกะ อานุภาเวนะ มาระ วิชยะ นิระ พยะ เตชะ ปุณณตา จะ เทวตานัมปิ มนุสสานัมปิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อิมัง กายพันธนัง อธิฐามิ ปะไอ ยิตสุตัง อุปัสสะอิ จากนั้นเนี่ยก็ขอพรนะครับด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ด้วยอำนาจของพระอุปคุต ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว มีเงินทองไหลมาเทมา มีโชคมีลาภไม่ขาดสาย ทำกิจการ งานอันใด ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จ สิ่งไม่ดี คนไม่ดี จงสาบสูญ ให้หมดสิ้น ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย และพระอุปคุต ตั้งแต่บัดนี้ ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ ก็พระอุปคุตเนี่ยเป็นพระที่มีอิทธิฤทธิ์มากนะครับก็บอกแล้วนะครับว่าคนที่จะสวดบทนี้เนี่ยแนะนำเลยนะว่าควรจะเป็นคนทำอาชีพสายขาวจริงๆนะครับเทากับดำเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับแนะนำเฉพาะคนที่สายขาวจริงๆเพราะว่าคาถาบทนี้แรงมากนะครับก็สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ทำอาชีพสายขาวซะทีเดียวนะครับก็แนะนำว่าลองสวดบทอื่นนะครับเพราะว่าเราก็จะพยายามอัพให้เรื่อยๆนะครับก็ อันนี้ก็เป็นพระคาถาขอลาภจากพระอุปคุตซึ่งมีหลายๆคนเนี่ยก็เห็นผลกัน มาค่อนข้างเยอะนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ